Blade Master มามันเป็นอาชีพที่แบบ OP ที่หมายเกมเนี้ย กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผม Nottyourdad วันนี้เราจะมาสอนการเล่น Blade Master กันนะครับBlade Master มามันเป็นอาชีพที่แบบ OP ที่หมายเกมเนี้ยแพ้อยู่อาชีพเดียวแพ้อาชีพเคียว status ที่เราเน้นนะก็จะมี กายพลังสังเกต ว่องไวนี่แล้วแต่คนนะคนเล่นสายคีย์ก็เล่นได้เว้ย เนี่ย ผมมาเล่นสายคีแต่ผมไม่ค่อยได้ไอ้นี่ไม่ค่อยได้เอามาเป็นว่องไวผมเอามาเป็นแบบคีล้วนเลย เพราะว่าว่องไวเนี่ยแม่งมันได้โจมตีย้ำเนี่ยผมไม่ใช้ไง เนี่ยเราค่าทางขวามือ เราจะเน้นที่โจมตี P แล้วก็ป้องกันนี่ ไม่ต้องเอามาก็ได้นะมันได้จากพวกพาหนะอยู่แล้ว ส่วน AP เนี่ยสำคัญมากเพราะเป็นการเจาะเกราะเนี่ย ใครพวกป้องกันเยอะๆเราก็ตีเข้าแบบ โดยเหมือนไม่สนใจเงี้ยไม่สนใจ ป้องกัน ส่วนคีอันนี้แล้วแต่คนนะบางคนไม่เล่นก็ได้บางคนจะเล่นก็ได้ มาดูที่แกน เนี่ย มันเล่นได้ประมาณ2สายนะจะเป็นไฟ9ก็ได้หรือว่า น้ำ9ก็ได้ สมมติเอาไฟ9ก่อนเนี่ยถ้าเป็นไฟ9ก็จะเป็น ไฟ9น้ำ5แล้วก็ลม2อันนี้จะเป็นผสมคีด้วย ส่วนใครไม่เล่นสายคีก็เปลี่ยนจากลมเนี่ยเป็นธาตุดิน แล้วก็มาอีกสายหนึ่งคือ จะเป็น น้ำ9แล้วก็ไฟ5แล้วก็ ลม2หรือว่าดิน2นะ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมาก มาในส่วนของ skill PVE ผมจะเซตไว้ตามนี้เลย ส่วน PVP จะเป็นอันนี้ ผมจะเอา skill มืออ่อนนะเพราะว่าเผื่อเอาไปลงพวกข้ามเซิร์ฟด้วยเพราะว่าถ้ากดมานี่มันแบบมันจะโดน damage แรงขึ้นเนี่ยมันจะทำให้เราตายไวเราจะไม่เอา skill มือ skill ที่มันเพิ่ม damage แล้วก็โดน damage แรงด้วยแล้วเวลาตายมันก็จะเกิดใช่ไหมเราเอาไปกดตอนใกล้ตายดีกว่า หรือว่าเล่น1-1แล้ว damage เรานำอย่างเงี้ยเรากดได้ ก็ PVE กับ PVE กับ PVP ก็อัพตามนี้เลย ส่วนสายเลือดเว้ยPVE อ่ะจะแล้วแต่คนนะว่าจะเล่นดาบเล็กหรือว่าดาบใหญ่นะผมเล่นสาย PVE ผมเล่นดาบเล็กนะเพราะว่าไอ้ skill เนี้ยมันมา combo กับ สายเลือดชั้นลึกได้เว้ยแบบมันทำให้ใช้ skill เนี้ยได้รัวๆเลยพวก ไอ้ ซากุระสบันน่ะพวกเนี้ยมันจะทำให้เราใช้ได้รัวๆเลยเดี๋ยว ไปทำให้ดู ก็อัพตามนี้เลย ในส่วนของ PVP อันนี้ PVP 11 11ผมจะอัพตามนี้เลยจะเป็นเล่นเป็นสายดาบใหญ่แทนไม่เล่นสายดาบเล็กเพราะว่า ส่วนมากเจอแต่พวกตีไก่อะมัน ตี แบบยังไงอะตีธรรมดายากอะเลยไม่ค่อยเล่นสายดาบเดี่ยวเพราะสายดาบเดี่ยวมันต้องตีต่อเนื่องอะเพราะมันจะลด cooldown skill ไอ้นั่นอะ เนี่ยมันจะลด cooldown skill เนี่ยทำให้เราใช้ skill นี้ได้2ทีแต่คือว่า เราไอ้นี่ไม่ได้อะเราไปตีมันไม่ได้แม่ง ตีลำบากอะตีปุ๊บแม่งก็ dash หนีอะไรเงี้ยเราเลยไม่เน้น skill สายดาบเล็ก เนี่ยสายหนึ่งหนึ่งอะจะเป็นประมาณเนี้ย ส่วนสายแท้ง ก็ไม่ต่างจากเดิมนะสายแท้งก็ตามนี้เลยเอาไว้ลงพวกข้ามเซิร์ฟหรือว่าลง bomb มันจะต่างแค่ตรงสายเลือดชั้นลึกเดี๋ยวเข้าไปให้ดูต่อมาก็ มาดูสายเลือดชั้นลึกดีกว่า สายเลือดชั้นลึก สายตีมอนจะอัพตามนี้เลย จะเน้นไปที่ฝั่งดาบ เล็กมากกว่า เนี่ยอัพตามนี้ไปเลยเพราะว่ามันจะทำให้แบบฟันได้รัวมากผมไม่ค่อยได้เปลี่ยนไปดาบใหญ่เลย มันก็เล่นผสมนั่นแหละแต่ว่า ไปกด skill มือเฉยแล้วกลับมาดาบเล็ก ส่วน PVP จะอัพแค่ไอเนี่ยจะอัพแค่นี้พอ อัพแค่เจาะเกาะ แล้วก็จะมาอัพเลือดแทน อัพเลือดกับป้องกันแทนแล้วก็มาเน้นดาบใหญ่ skill นี้ไม่ค่อยได้ใช้เลยไม่ได้อัพนะ ส่วนสายแท้งเอามาดูสายแท้งดีกว่าอันนี้เอาไว้ลงข้ามเซิร์ฟหรือว่าเอาไปลง bomb แล้วก็จะอัพอันนี้5แล้วก็พวกนี้ตามลงมาเลย ตามนี้เลย ในส่วนของ PVE พลังวาจาเนี่ยแล้วแต่คนเลยจะใช้ คุโซนก็ได้หรือว่า จะใช้ สายฟ้าก็ได้ไหนวะเนี่ยอันเนี้ยสายฟ้านี้ก็ได้แล้วแต่คนนะ อันนี้ก็ได้ศักดิ์สิทธิ์แต่ส่วนมากจะเอาไปใช้ใน PVP มากกว่า มันแล้วแต่คนนะอันเนี้ยปรับแต่งได้ เซตเราก็เซตตามนี้เลย อันนี้สาย ข้ามเซิร์ฟหรือว่าลง bomb นะ ก็เซตตามนี้เลย อย่าลืมเปลี่ยนตรงแผนกันด้วย เอ้ยลืมอ้อได้อยู่ อันนี้ข้ามเซิร์ฟเราจะมา พลังวาจาจะเป็นพวกกฎแห่งกรรมหรือว่า ศักดิ์สิทธิ์ก็ได้แต่ ผมเล่นอันนี้มากกว่าผมชอบไอ้เนี่ยที่ไรฝุ่นเนี่ยแม่งถึกจริง มาต่อสาย PVP 11 อะไรประมาณ 11 training พวก กิจกรรมอะไรเงี้ยมา นี่มาดูนี่ เราใช้คูโซนก็ได้หรือว่า มาใช้ ศักดิ์สิทธิ์ก็ได้เนี่ยอันเนี้ยแต่ส่วนมากผมใช้นี้มากกว่านะ มันแรงแล้วมันก็ติดตัวแข็งด้วย ภาษามังกรของนักดาบไม่ค่อยมีอะไรมากนะส่วนมากก็ใช้ นึงนะ ภาษามังกรของนักดาบก็ไม่มีอะไรมากนะส่วนมากก็จะมีใช้สีม่วงนี่แหละพวก กายหรือเพิ่มพลังพวกเนี้ยเพิ่มสังเกต ไม่มีอะไรมากใช้สีม่วงก็ได้มันเน้นที่อันนี้ดีกว่าถ้าคนจะใช้ภาษามังกรส้มนะมันเน้นอันนี้ดีกว่า เนี่ยทำให้โดดได้4ทีแบบโดดตามอย่างเงี้ย พวกเนี้ย หรือว่าอันนี้ก็ได้เมื่อหลังกดแดชจะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้น 30% ต่อเนื่อง5วิอันนี้ก็ดีเหมือนกัน แต่ใช้อยู่แค่2อันเนี้ย อันเนี้ยถ้าคนจะใช้สีส้มก็ได้เปลี่ยนเป็น ไอ้ วาจาขั้น2อะที่มัน บวกทะลุ2เวลอะเนี่ยพลังวาจาขั้นสูงเนี่ย ทะลุพลังวาจาได้2ขั้น อันนี้ก็ดีเหมือนกัน เนี่ยสำคัญอยู่แค่2อันของนักดาบไม่มีอะไรมาก อ๋อชุดเซตส่วนมากก็จะใช้6เขียวเหลือง4ทุกอาชีพแล้วก็มีแค่6เขียวเหลือง4หรือไม่ก็6เหลืองเขียว4มีแค่นี้แหละส่วนมากไม่ค่อยใช้ไม่ค่อยมีใครเล่นสายไอ้นี่กันหรอกสายถึกกันหรอกเพราะว่ามันได้จากพาหนะอยู่แล้วไง ส่วนออฟชุดเนี่ยเราจะ ใช้อยู่ หลักๆก็จะมีโจมตี P เจาะเกราะโจมตีไฟแล้วก็พลัง แล้วก็อีก2ช่องอาจจะเป็นคีก็ได้คี HP แล้ว cooldown สังเกตเนี่ย3อันเนี้ย 3-4 อันเนี้ยใส่อันไหนก็ได้ แล้วแต่ที่มัน drop มา ส่วนคู่หูจะไม่พูดแล้วกันเพราะว่าอันนี้มันแล้วแต่ดวงนะ ผมก็ได้6ดาวอะไรมาผมก็ใส่หมดอะแต่ต้องอ่าน option ดีๆด้วยว่ามันเข้ากับอาชีพเราเปล่าเอาตัวไหนเป็น main หลัก ผมเอาไอเนี่ยโนโน่เป็น main เพราะว่ามันเจาะเกราะไง ดาบก็ไม่มีอะไรมากไปดู combo ดีกว่า เรามาดู combo ของนักดาบดีกว่า อ่ะสายอันนี้ ตีมอนก่อนละกันตีมอนก็จะไม่มีอะไรมากก็จะ เนี่ย skill 2 1 1 3เนี่ย ไม่อยู่แค่เนี้ย เนี่ยมันจะมี combo อย่างเงี้ยเห็นปะ มันจะ ไอ้นี่จะติดตลอดเลยเว้ยไอ้ซากุระมันจะไม่หายเลยถ้าเรา up ไอ้ skill ใส่เลือดชั้นลึกที่บอกตามผมอะ เห็นปะ ไม่จะตีเรื่อยๆเลยเว้ย เนี่ยหรือว่า อ่ะ combo ที่2ก็ตามนี้แหละแล้วแต่คือจะมีเพิ่มดาบใหญ่มาด้วยเว้ยเนี่ยเราก็กด อันเนี้ย กดมืออะเพิ่ม damage ไม่มีอะไรมากหลักๆดาบมันก็มีอยู่แค่นี้ให้ใช้ skill นี้ก่อนค่อยใช้ skill หนึ่งอะ ให้ใช้ skill อันเนี้ย ค่อยใช้ skill นี้ต่อเพราะว่าจะทำให้เราฟันได้2ครั้งไง ไม่มีอะไรมาก อ่ะ ต่อมาเรามาเล่นสาย PVP ดีกว่าว่ามันเป็น combo เป็นยังไง เนี่ยเซตตามนี้แหละข้างล่างอะ combo ของสาย PVP ก็ประมาณนี้นะกด skill ตัวทองพุ่งเข้าไป ปุ๊บเนี่ยถ้ามี skill อย่างเงี้ยเรากดไปปุ๊บปุ๊บแล้วกด2แล้วก็1 1เปลี่ยนกดมือกดโล่ อ่ะอันนี้สำหรับเจอคนที่พลังน้อยกว่านะ โอ้ย ปวดชนะเฉยเลยอ่ะแล้วนี้ต่อ อ่ะถ้าเจอคนพลังเยอะเราจะไม่กด skill มือนะ อ่ะพอ combo เสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนปุ๊บเหมือนเดิมกดตัวนี้พุ่งเข้าไป2 1 1ของนักดาบไม่มีอะไรมาก แต่พอเล่นจริงไปเจอตัวจริงมันยากนะเพราะว่ามัน dash หนีอะมันไม่ยืนให้เราตีอย่างเงี้ย ดาบอะเล่นยากพอสมควรเลย เวลาเจออาชีพตีไกลเจอ ไม่ต้องพูดถึงเจอเคียวเจอเคียวยังไงก็แพ้พลังเท่ากันต้อง เจอเคียวที่พลังต่ำกว่าประมาณ10,000 ถึง 20,000อะ ยังพอ มีปากมีเสียงได้อยู่ เจอพลังเท่ากันหรือสูงกว่านี้ เสียเวลายอมแพ้แล้วเล่นตามใหม่ดีกว่าพวกกิจกรรม1-1อะ สำหรับ Blade Master ก็มีอยู่เท่านี้นะครับถ้าท่านชอบก็กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็ คลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาสอนอะไรอีกก็โปรดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับผม